แบบนี้เห็นไหมครับอันนี้เป็นกล่องข้อความ เสร็จแล้วสามารถนะครับย่อขยายได้ขนาดของช่องของข้อความนะครับอยากให้ช่องกล่องข้อความเล็กใหญ่นะครับขยายได้ นะครับ ขยายได้ขยับได้นะครับจะจัดไว้ด้านซ้ายจัดไว้ตรงกลาง นะครับหรือว่าจะจัดไว้ด้านขวานะครับก็แล้วแต่ชอบ นะครับตรงนี้ แล้วก็สามารถใส่ในส่วนของสีได้นะครับถ้าเราอยากจะเน้น นะครับใส่สีใส่รูปแบบได้นะครับ อันนี้คืออธิบายเครื่องมือเฉยๆนะครับ ลบทิ้งครับ เราไม่ได้ใช้นะครับ ต่อไปครับรูปภาพนะครับรูปภาพวันนี้ก็ สมมติว่า หลักร่องรอยหลักฐานเราเป็นรูปภาพนะครับเราก็จะใส่ นะครับเลือกที่รูปภาพ เลือกที่อัปโหลด นะครับ ผมก็จะเลือกที่เป็นที่อัปโหลดนะครับลองอัปโหลดรูปตัวเองขึ้นมานะครับ เป็นแบบไหนนะครับ รูปตัวนี้นะครับก็สามารถเหมือนเดิมย่อขยายได้นะครับ จัดซ้ายจัดขวาได้นะครับ ถ้าบีบรูปไปแล้วหัวมันหายแบบนี้ทำยังไงนะครับก็จะมีตัวนี้ นะครับเรามันเพี้ยนปรับเพี้ยนไปเพี้ยนมานะครับกดตรงนี้นะครับ มันจะรักษาความกว้างไว้นะครับแต่ว่าความสูง ก็จะปรับให้เท่าขนาดรูปจริงนะครับ สามารถถ้ารูปมันติดขอบติดอะไรมานะครับสามารถครอบได้นะครับหรือว่าครอบตัดนะครับ จะเอาแค่ส่วนตัดตรงนี้จะไม่อิสระนะครับ
วันนี้ก็มาอบรม
จะ
Google Site เพื่อทำรายงาน PA ครับ
ครอบตัดตามอัตราส่วนเลย
ให้คณะครูบาอาจารย์ของแกนนำนะครับ
นะครับ
วันนี้วันที่
ถ้าอยากให้กดรูปแล้วลิงก์ไป
20 กุมภาพันธ์ 2566 ที่โรงเรียนโนนสูงครับ
ยังข้อมูล
มาร่วมประมาณ
อื่นๆนะครับก็สามารถคลิกที่รูปแล้วก็กดลิงก์ได้
60
นะครับก็ใส่ลิงก์ที่ต้องการเลย
ครับ